สวัสดีค่ะรายการ รายการ รายการอย่าฟิน
เดี๋ยวดิ
อย่า
ถ่ายแบบ
อย่าฟินนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราว่างมากเลยนะคะความจริงนะคะเราเป็นดุริยางค์และครูตอมให้พักนะคะครูตอมไม่เคลียร์งานค่ะแต่เราไม่เคลียร์นะคะเรามาเล่นกันที่ สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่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  ใหม่ โอเคค่ะใครเป็นคนถือกล้องกูใช่ไหม มึงก็พาทัวร์ แต่วันนี้เราจะไปทัวร์สนามกีฬานะคะ จะเอาลง YouTube นะคะแต่จะเบลอหน้าดิฉันไว้แล้วให้เห็นหน้าคุณฝนชัดๆกูเอาลง
ไอ้สัตว์
Facebook พอดีกว่า เอาลงกลุ่มแล้วเนี่ยกลุ่มแคสเตอร์เอ้ยกลุ่มภาคเสียง วันนี้ เราจะไปเดี๋ยวก่อนสิยังไม่หมุนกล้องนะหมุน โอเคค่ะตอนนี้เราเปลี่ยนกล้องได้แล้วนะคะเราจะเปลี่ยนโปรแกรมอัด เปลี่ยนโปรแกรมอัดกันนะคะวันนี้เราไปไหนคะ กูอายเขาบอกกูมาอัดวิดีโอ มันต้องทำหน้าจึงเลย
มึงถ่ายอะไรอยู่ติม
ไปไหนไปห้องน้ำไหม
มึง
ไปขี้พาเราไปเดินตรงนี้กันเขาให้วิ่ง ที่นี่ก็จะมีให้วิ่งนะคะ คนที่ไม่เคยมาเชียงใหม่ไม่ได้มาสนามกีฬาเราจะพามาทัวร์ตอนนี้จะเป็นต้นกงกังค่ะกงกังค่ะไม่รู้ต้นไหนก็เรียกไปงั้นแหละ ตอนนี้คุณฝนนะคะก็จะพาไปทัวร์คุณฝนกับความติ๊งต้องนะ ที่จะกระชาก
เฮ้ยกูอยากแหกคนอื่นหน่อยไม่ได้
ที่จะกระชากใจพี่ปอปานะคะ กูเราเลยเขาไม่รู้หรอกไอ้สัตว์ เดินไปเดินไป
ไม่เอาเดี๋ยวหายกูเดี๋ยวกูอ้วนค่ะ
เอ้ยมันไม่อ้วนนะกล้องมันทำให้ผอมเอ้ยแล้วมึงจะไปพาไปไหนบอกเขาก่อนพาไปเล่นชิงช้าฝั่งนู้นดีกว่า ไปเล่นชิงช้าฝั่งนู้นกันค่ะ
อันนั้นมึงก็อ้อมไปตรงของเล่นไป
เออว่ะอันนี้คือลู่แดงนะคะลู่แดงมีไว้ประโยชน์อะไรนะคะก็คือว่าเวลาเดินมาชิ่งโรงเรียนเทพบดินทร์เดินมาชิ่งเนี่ย
ไม่เหนื่อยมาก
แม่งเหนื่อยนะคะ ก็มาซ้อมเดินที่นี่นะคะ แม่งเหนื่อยนะคะหน้าแม่งดำเลยค่ะเพราะว่า แม่งตอนแรกกูหน้าขาวเว้ยแม่ง หน้าขาวแม่งยังผีอะแล้วแม่งพอกูมาเดินนี่เว้ยไอ้เหี้ยแม่งกูนึกว่ากูเป็นง้อป่า
หน้าปกติเลยมึงดำ
ดำสัตว์ อายว่ะมาถ่ายเขา เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเดินไปที่อื่นๆกัน
ก็เราก็คุย เราตอนนี้
ฝนที่นี่คือที่ไหน
หนักได้
ไม่นี่เนี่ย
ไม่รู้ กูไม่ชอบมอง
มันเป็นอะไรนะ ฟิตเนส
ออกกำลังกาย
ฟิตเนสเออ ในสนามกีฬานะคะ จะเดินตกท่อแล้ว ตรงนี้เคยมีจักรยานให้เช่าใช่ไหม ตรงนี้เคยมีจักรยานให้เช่าแล้วเขาก็ไม่ให้เช่าแล้วนะคะเพราะจักรยานแม่งเสีย ตอนนั้นนะตั้งห้างโคตรดีจะมายืมจักรยานใช่ไหม สุดท้ายความฝันพังพินาศ
เออ
เพราะว่าจักรยานแม่งพัง อุ้ยฝนแสงมันกระทบแบบกล้องมันสวยมาก แล้วมันก็แดกน้ำตะกี้
ไอ้เหี้ย
เหนื่อยไหม ตอนนี้กูเจ็บคอขี้เกียจพูดมาก แต่ได้เป็นจะเป็นเจ้าของมือถือ
ไป ไปเต้นกันเถอะปะ
ไปดิ ไป ไปถ่ายดีกว่าไปเราไปถ่ายเขาเต้นกันค่ะ เขาจะเห็นไหมกูถ่ายขนาดนี้ ซูมสิ เขาเต้นกันตรงนี้นะคะเราอย่าไปยุ่งเลยเขาเพียวๆกันอยู่ เขาสวย ฝนเต้น แล้วเราก็ถึงสวรรค์ของพวกเราแล้วค่ะ มันก็คือ อืมจะพอ
ของเล่น
เออเดินเข้าไปแล้วตรงนี้เลยเราไปดูกันค่ะว่าเราจะเล่นอะไร เปลี่ยนเอฟเฟกต์ภาพให้หน้าคุณดูสวย เด็กหัวเด็กร้องไห้นะคะเด็กบอกกูหัวร้อนกูอยากได้ของเล่นพ่อกูไม่ให้เล่นกูจะฆ่าแม่กูจะเผาบ้านเลยถ่ายถ่ายถ่ายแอบถ่ายน้องเขานะคะ ขึ้นไปบนของเล่นแอบถ่ายมั้ง เอ้ย กับตก น้อง
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ของเล่น แล้วก็มีเด็กร้องไห้ที่กูบอกว่าจะไปเผาบ้านเขาสไลเดอร์ ฝนหายฝนหายอ๋อฝนอยู่นี่ จะล้ม จะล้มถือกล้องแล้วแม่งขึ้นอย่างงี้ไม่คนลำบาก
ไประวังพี่ลูก
น้องเขาร้องไม่อยู่เลยอะ ฝนลงความเคยไปเลย โอ้
ถ่ายไหม
ถ่ายอะไร ถ่ายอยู่เนี่ย ฝนไป
ตรงหัวอยากอ้วก
กูอยากอ้วกอยากอ้วกมาเลยเสบคอเลยกูถือกล้อง พูดไปด้วยพิธีกรแม่งโคตรลำบาก
ไม่ได้ถ่ายมันใช่ไหม
ถ่ายอยู่